มันจะได้มาเป็นมันจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปหรือทุกไลฟ์นะครับพี่
ถ้าติดตามก็กด2ครั้งนะคะ
เกินไป เอ้ยเราได้ยินได้ไงวะ พี่ผมสีฟ้านะครับ ไมค์กูค้างเปล่าวะทำไมเขาถึงได้ยินเสียงกู เออชัดไมค์ค้าง
ไม่ค้างเล่นได้อยู่ ได้ยินอยู่
ไม่ไงก็สงสัยไงว่าทำไมได้ยินก็คือมันไมค์มันค้างเปิดไว้ไง
อ๋อ
ถ้าเอโอเคยังไม่ตาย จ้าเอ ยังไม่ตายโอเคโอเคปลอดภัยปลอดภัย ปลอดภัย 100% ครับผมสีขาวสีฟ้าครับปลอดภัย 100% นะครับ เอ้า เฮ้ยโอ้ยจบเลย จบแล้วจบแล้วจะมีศพไหมจะมีศพหรือเปล่าเนี่ยถ้าน้องๆอยากดูตอนฮาๆนะครับผมพี่แนะนำให้น้องย้อนกลับไปสักประมาณ30 นาทีนะครับผมสัก30 นาทีนะแล้วก็รอดูมาเรื่อยๆนะน้องๆจะเจอฉากฮาๆตึม ฮาจนไม่รู้จะฮายังไงแล้วก็ระวังแสบแก้วหูด้วยนะครับ เพราะเสียงพี่มันดัง <laughs> ขำตัวเองมา เพิ่มอุณหภูมิ313โอเค แล้วก็เช็คนะครับผมสีส้มตาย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  สีส้มตายไม่ได้ตายฝั่งนี้แน่นอน 100% นะครับ ห้องน้ำมันไหม
กูเน่าละ
กำลังหาอยู่
หาไม่เจอไม่รู้เพิ่งหา
ผมวิ่งหาศพสีส้มอ่ะมันไม่เจอสักทีอ่ะ
อืม
ตายอยู่ตรงไหนครับ
เอาห้องไฟหนึ่งคนแล้วก็ห้องกล้องหนึ่งครับ
อ่าไอห้องกล้องนั่นแหละ
แล้วก็
ตายสองเหรอ
ศพ เน่าแล้วเรียบร้อยแล้ว
สีน้ำเงินกับสีขาวมาจากห้องชื่อล่างปะ
ผมพูฟให้สีขาวกับสีน้ำเงิน
ไม่ค่ะมาจากแอดมิน
แล้วก็
ได้ครับเขาไม่ได้ฆ่าครับโซไอเว็บเนี้ย
สเปซ specimen หนึ่งครับ
สีเขียวเข้มครับสีเขียวเข้ม
สีขาวกับสีฟ้าปลอดภัย
อ่า
ใครอยู่โอทูหรอ
100% เอ้ยสีขาวกับสีน้ำเงินปลอดภัย 100% เต็มครับผม
ใครอยู่โอทูเอ่ย
ใช่ครับ ไม่ใช่เหรอมันตายเพิ่งตายศพเดียวเองนี่
แบบ
O2 มีหนึ่งอ่ะเมื่อกี้ในแอดมินขึ้น
ใครอยู่
อันนี้สีชมพูพูดนะ
ใครอยู่ O2 เดี๋ยวพูดให้
ที่รู้ไม่ใช่ผมอ่ะ
คือบางทีฆาตกรที่คนอาจจะอยู่กับผมก็ได้นะ
สีอะไรเหรอ
สีอะไร
เลย
สีน้ำตาลพูดครับแต่ผมไม่แน่ใจอย่าไปว่าเขาเลย
สีอะไรอ่ะ
อีกสีหนึ่งคือใครอ่ะ
ผมสีน้ำตาลพูดแต่ผมไม่บอกว่าใครนะเขาอยู่กับผมอ่ะ
ใครอยู่คุณวะ
ผมเว็บนี้นะครับตัดออกได้น่าจะเป็นสีน้ำเงินสีขาวแล้วก็สีแดงอ่ะเพราะว่าตอนเจอศพผมมีอยู่3คนอ่ะ
สี
เดี๋ยวเขียว
ที่เจอขาวกับน้ำเงินอ่ะสีส้มตายแล้วนะอันนี้ชมพูพูด
เขียวเข้มอยู่ specimen ไม่ตัดเหรอ
ไม่รู้อ่ะผมไม่ได้อยู่นี่ผมไม่ได้เห็นว่าคุณ
แล้วศพอยู่ไหนนะ
ศพอยู่ห้องกล้องครับ
เพราะก่อนหน้านี้สีเขียวเข้มสวนกับสีน้ำเงินไปทาง med bay
แล้ว
ก็วิ่งขวาลากขวายาวเลย
สีขาวน้ำเงินดูแอดมินกันก่อนแล้วป่ะครับหรือว่า
ครับดูแอดมินกันก่อน
อ๋อ
ตอนแรกสีน้ำเงินกับสีขาวอ่ะไปสแกนเสร็จแล้วอ่ะก็เดินมาดูที่ประจรเสร็จแล้วนี่ก็เลยเดินไปดูแอดมินแต่ดูว่าเออกล้องอ่ะมันอยู่นานจังก็เลยเดินขึ้นไปดู
แล้วห้องไฟเมื่อกี้คนหนึ่งอ่ะสีอะไรอยู่อะครับก่อน reactor ดังแล้วก็ O2 หนึ่งคนประมาณนี้
เนี่ยถาม
ผมเดาว่าน่าจะเป็นฆาตกรเรามั้ง
พูดให้
ผมอยู่ล่างซ้าย
ผมเห็น
น่าจะเป็นสีฟ้า
คือตอนนี้มันมีสีอะไรบอกว่าอยู่ห้องไฟกับห้อง O2 อ่ะ
น่าจะเป็นสีฟ้าที่อยู่ห้อง O2 ครับผม
skip ก่อนก็ได้เขาเล่นก่อน
O2 เหรอ
ครับเขาพิมพ์มาบอกผมอยู่เขาพิมพ์บอกผมอยู่
ห้องไฟ
สีน้ำตาลกับสีม่วงสแกนกันแล้วครับสแกนท่อ
ไม่บอกค่ะ
สีส้มนี่ชื่ออะไรเนี่ย
เราอ่ะคือไอ้ต้นเกมอ่ะคือเราเห็น
แล้ว
skip เลยค่ะ skip ให้เขาเล่นก่อน
ต้นเกม
ทำไมเราเห็นสองคนยืนอยู่ตรงห้องน้ำมันแล้ว
ก็นั่นแหละ
ใช่ครับใช่ครับมีสองคนอยู่ห้องน้ำมัน
ยืนทำอะไรกันเหมือน
ยืนเติมน้ำมันสิครับอยู่ห้องน้ำมันเติมอะไรอ่ะ
แล้วก็เดินไปเดินมาด้วยนะเหมือนไม่ทำ quest
ตอนนี้คนที่น่าสงสัยคือห้อง O2 กับห้องไฟนะครับ
ห้อง O2 กับห้องไฟโอเค FC คุณเป็นผู้ต้องสงสัยของพวกผมแล้วนะครับ
เราอย่างนี้เว้ยเราเห็นสีน้ำตาลสีม่วงอะเห็นน้ำตาลเข้าไปในห้องเติมน้ำมันเราเลยแบบอุ้ยมันน่าปาดซะเหลือเกินแต่เสียดายไม่มีปุ่มคิวเว้ยแค่นั้นเอง
ไม่จริงไม่จริงมีใช่ไหม
ใช่แล้วอดใจอยู่เขาเรียกว่าอดใจ
หมูครับเขาหมูอย่าไปเชื่อเขา
อดหวานไม่กิน
ผมเศร้าเป็นไรเศร้าอ่ะทำไมต้องเศร้าไม่ต้องเศร้าหรอก เศร้าไปมันก็เท่านั้นอย่าเศร้าเลยเกมนี้มันก็อย่างนี้แหละไม่มีใครพูดมันก็เป็นอย่างนี้แหละจริงๆ ไม่มีอะไรดีๆบ้างเลยทำไมอ่ะทำไมไม่มาทำฉันมาทางนี้มาทางนี้
impostor
ไม่มา
ไหน
quest ฉันอยู่ฝั่งนั้น quest ฉันอยู่ฝั่งนั้น ไปไหนไปไหนสีฟ้า เอออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เออ
โอ้โห
ไม่มีสีไหนแล้วแหละ
ศพนี้ตายประมาณ10 วิครับ
ใครพูดครับสีอะไรพูด
อันนี้สีชมพูครับ ดูชีพจรอยู่
อ่าศพอยู่ไหนคะ
ยังไม่อยากพูดอ่ะ อยากให้เขาพูดสักพัก
เราเห็น เราเห็นคนเดินเนียนๆเดินออกจากห้อง
เออ ไม่ใครเป็น Star Wars ครับ
ที่แน่ๆไม่ใช่ผมอ่ะ
เดี๋ยว
ศพอยู่ไหนอ่ะ
ศพอะนะ มันอยู่ในห้องแอด
ไม่
มินยังไงล่ะ
ไม่
สารทางเดินมรณะเลยอ่ะสินะ
ไม่ใครช็อตไม่ใครช็อต
ไม่รู้ไม่ใช่ผม
เออหายแล้ว
เห็นไหม
ไม่
ชื่อกิ๊กอะ
ชื่อกิ่ง
กิ่งกอกิ่งกิ่งกิ่งกอกิ่ง
อย่ามั่วอย่ามั่วมากงมากิ๊ก
ฟุ้งฟิ้งกิ้งกล่องแก้ว
สีดำอ่านชื่อผิดเอาไปหนึ่งโหวต
เอาด้วยเอาด้วย
เอ้ย
เดี๋ยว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 สีดำมั่นใจป่ะว่าเป็นสีขาวค่ะ
ไม่ใช่สีขาวค่ะ ไม่ใช่สีขาวใครบอกว่าสีขาว
คนชื่อ
เดี๋ยวนะ
กิ่งไง
ไม่คน
ไม่ผมบอกว่าหมายถึงกิ่งอะไม้มันนี่ไม้มันช็อต
เดี๋ยวเดี๋ยวถามสีที่วิ่งมาด้วยกันเมื่อกี้สีอะไรบ้างนะครับ สีที่วิ่งมาด้วยกันเมื่อกี้สีอะไรบ้างนะ
มีสีน้ำเงิน สีขาว สีดำ
จะได้ตัดออก อ่า
น้ำเงินขาวดำเดินมา
ใช่ ชมพูอะออกจากห้องแอดมิน
ผมออกจากชีพจรครับกำลังจะวิ่งไปหาศพครับ
เออนั่นแหละ แต่รู้ไหมศพอยู่ไหน
สีเดี๋ยวเราบอก
ไม่น่าเกิน10 วิ
ศพอะตายอยู่กลาง
ถ้าอยู่ในห้องแอดมินเหรอ
ตายอยู่ทาง
ตามหลักอะถ้าเจอ
ฆาตกร
ที่ประจรดับปุ๊บต้องมาดูแอดมินก่อนนะ
ใช่ แต่กลายเป็นว่ามันก็อย่างนั้นแหละ เลยขำ
ไม่คือตอนแรกอะผมดูแอดมินอะมันยังไม่มีศพ ข้อมูลก็คือว่าก่อนหน้านั้นอะห้อง weapon จะมี3 คน
อ่ะ
ห้อง storage จะมี2แล้วพอผมมาดู ชีพจรอะน้ำสีฟ้าก็ตาย
เราเข้าใจแล้ว
ประมาณไม่เกิน10 วิแหละ แล้วพอผมวิ่งออกไปปุ๊บอะเจอสามสีวิ่งสวนมา
เอาฟังนะฟังนะ สีชมพูอ่ะอยู่แอดมินแล้วพอคราวเนี้ยสีชมพูปัดไปแล้วก็วิ่งไปเลย
อ๋อ
ไม่
เดี๋ยวนะ ถ้ามันมีฆาตกรป่าดแล้วมุดออกทางวาล์วน้ำข้างล่าง มีโอกาสเป็นไปได้นะ
ก็ถ้าคุณบอกว่าตาย10 วิอ่ะ ถ้าคุณไม่ได้ดูถ้าคุณดูชีพจรแล้วคุณนับจริงอ่ะแล้วอีก9 วิคุณไปอยู่ไหนอ่ะ ถ้าตาย10 วิอ่ะ
ผมนับไม่ผมนับอยู่ตรงนั้นแล้วก็
แล้วคือคุณผ่านจากผมไปคุณผ่านจากพวกผมไปแค่ไม่กี่วิเองแล้วมัน10มันยังไม่ถึง10 วิเลย
ขอสีเขียวเข้มถามสีชมพูหน่อยทำ quest อะไร
อ่าฮะ ผมลง specimen มาครับแล้วก็มาดูแอดมิน แล้วก็ดูชีพจรครับ
ทำ quest ในท่อ
ไม่เอาไม่พูดนะคุณสีชมพูไม่
quest ดาวน์โหลดครับ
What the fuck เอ้า เชี่ย
พูดมาก
สืบกันนะพี่อะไร
บอกแล้ว
เดี๋ยว
อ่านชื่อผิด บอกแล้วว่าอย่าอ่านชื่อผิด
มึง
กูก็ขำเลยที่สืบมาจนได้แล้วแต่ถ้าสืบ
อย่างเข้มเลย
ไอ้เหี้ยมึงให้กูเข้มทำไมมึงจะโหวตกู พวกมึง เดี๋ยวกูจะตัดต่อคลิปนี้กูจะตัดต่อตรงนี้แหละแล้วกูจะไปโพสต์ประจานพวกมึงทุกคน
เฮ้ยนาย
กูจะประจานพวกมึงทุกคน
นาย
กูจะประจานมึงทุกคน
นายส่งชื่อห้องมาใน IDM ชื่อห้องมาให้เราหน่อยดิ
ชื่อช่องอะไรชื่อห้องอะไร
เดี๋ยวคือจะเล่นไฟทำขี้เกลืออะไรครับฮัลโหล
อ่ะใครอยู่ห้องไฟ3 คน
สีน้ำตาลเล่นไฟ
มึงยังจะต้องสืบ
ทำไมไม่ได้เล่นกำลังพิสูจน์ impostor อยู่
มึงจะสืบมาทำไมมึงเอา
ใครอยู่ห้องไฟ 3 คนพูดมาก่อนใครอยู่ห้องไฟ3 คน
สีม่วงสีน้ำตาล
มี สีแดงครับสีแดงเข้ามาทีหลัง
สีม่วง
แล้วผมเห็นสี
แดง
สีชมพู
สีม่วงอ่ะเขาเดินออกมาจาก
พี่รู้แล้วว่า
ไอตู้ไฟอ่ะแล้วแบบ
คือพี่รู้อยู่แล้วว่าสีชมพูเป็น
อ่ะโอเคโหวตสีชมพูเลย
สีขาวนี่คืออยู่แอดมินตลอดเลยป่ะครับ
สีม่วง
เพราะว่าชีพจรตายปุ๊บสีชมพูก็เลยวิ่งมาแอดมินเจอสีขาวอยู่
ไม่
<laughs>
อีผลเราขอโทษอ๋อเหรอโอเค แล้วเราขอโทษ
ไปดีมาดีครับสีชมพู
จำไว้ ทุกคนจำไว้ ทุกคนจำไว้ว่า ฉากเมื่อกี้อ่ะ มันจะต้องเจอกันทุกทางอ่ะทั้งเฟซทั้ง TikTok ทั้งอะไรทุกทางมันต้องเจอทุกคนอ่ะ กูจะตัดต่อลงให้ดูเลย
ฮาจริงว่ะ
ไม่ร้องไม่ร้องเล่นใหม่แต่เล่นใหม่ไม่ร้องนะสีดำ
เอ้ยอย่าร้องดิเอ้ย
เดี๋ยวอันนี้ขอถามตรงๆนะครับ ใครบุคคลไหนบ้างครับที่โหวตผมบ้างครับขอรู้จริงๆเลย
ผม skip
สีดำเออมีเราก็สีฟ้า skip ค่ะฟ้า skip
มันเอางี้ดีกว่าใครโหวตสีชมพูบ้างดีกว่าเพราะมีผมและหนึ่งคนอีกสองคนคือใคร
ก็สีขาว
สีฟ้าสีฟ้าค่ะสีฟ้า
ไม่สีฟ้าตายแล้ว
ก็สีฟ้าโหวตสีดำไงตอนนั้นเรายังไม่ตายเอ้ยไม่ใช่ดิ เราสีม่วงเราลืมเราขอโทษ <laughs> หลงสีเลยอะจำไม่ได้
จบยัง
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ไอคนไม่มี
สีน้ำตาล
ไอคิดไม่ออกส่งชื่อห้องมาให้ไอชื่อช่องมาให้หน่อย DM ไปลอง
ใครว่าชื่อคิดไม่ออก
อ้าวแล้วใครวะที่ไลฟ์สดเนี่ย <laughs> กูไปขอใครวะ
ไม่เดี๋ยวถามก่อน ใครคิดไม่ออกกูพูดแค่นี้แหละ คนไลฟ์สดนี่ไม่ใช่คิดไม่ใช่คนคิดไม่ออกเลยนะมันคือคนหล่อเท่ของอย่างนี้เอง
คนไหนอ่ะคนไหนที่
มันไม่น่าถามหรอกมันโดนนัวขนาดนั้นอ่ะมันไม่น่าถามหรอก โวยวายซะขนาดนั้น
เราขอถามอะไรหน่อยได้ปะ
ได้ครับ
เราขอถามอะไรหน่อยดิ
ว่ามา
มีใครได้ยินหรอปะ
ได้ยินว่ามาถามอะไร
สีขาวนะทำอย่างนี้ไม่ได้นะสีขาว
มีลิงก์ Discord ไหมมีครับเดี๋ยวพี่
อะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวพี่เอา
สีขาวเป็นคนฆ่าครับ
สีขาวบอกไปสิสีขาว
สีขาวเปิดไมค์ช็อตๆมาสู้เดี๋ยวนี้
สีขาวยังทำอย่างนี้ไม่ได้
เธอต้องสู้แล้ว
สีขาวก็บอกอยู่
ต้องโหวตแล้ว
เขาพูดให้ตั้งแต่ตาแรกแล้วแล้วทำไมถึงไม่เชื่อเราอ่ะเราก็บอกให้โหวตแดงไง
ไม่เป็นไปไม่ได้ครับคุณฆ่าต่อหน้าต่อตาผมแบบเมื่อกี้คุณคิดว่าคุณแบบจะไม่มีใครเดินมาแล้วใช่ไหม
กูเดินมาแอดมินมึงปาดต่อหน้ากูเนี่ย
คุณไม่มีหลักฐานครับ เมื่อกี้ผมเดินเข้ามาแบบศพอยู่ต่อหน้าต่อตาผมเลย
สีแดงคุณพูดไปยิ้มไปอ่ะ
ฟังนะสีน้ำตาลสีแดงไม่ทำ quest เลย
สีแดงอย่า
ผมทำเว้ยคือผมจะบอกเว้ยศพไอ้ก่อนหน้านี้ตอนนี้ไฟดับอะอยู่ถูกปะตอนที่ไฟดับอยู่อะผมยังอยู่สีน้ำตาลสีม่วงใช่ปะตรงห้องไฟอะ แล้วคราวเนี้ย
แป๊บนึง
นั่นแหละครับ
อันนั้นมันศพเดียว
สีน้ำตาลฟังนะถ้าสีน้ำตาลไม่โหวตแดงสีน้ำตาลหอน
เอาจริงๆเอาจริงๆ
ทำไม
มันเป็นไปจริงๆสีขาวแค่ต่อหน้าต่อตาผมเลย
สีขาวคุณก็พูดไปสิว่าคุณทำอะไร
สีน้ำเงินนี่แบบเพิ่งล้มลงไปเลยอ่ะสีน้ำเงินแบบเพิ่งล้มลงไปเลยอ่ะผมเดินมาแล้วผมก็ report เลยอ่ะ
เราสามคนกอดคอไปทำ quest ไหม
ไม่กอดคอไม่ได้กอดคอก็คือตายดิ
กอดได้กูจะกอดนะทำไมกูอยากเลือกอ่ะ
เอาจริงๆ
สีน้ำตาลสีน้ำตาลต้องเลือกแล้วล่ะครับ
ทำไมคุณผมด้วยผมก็เดินเล่น
แล้วแต่นะ
คุณต้องเชื่อใจผมครับ จริง
สีขาว
ผมไม่มีทางโกหกหรอก
คุณก็พูดไปว่าคุณไปทำอะไรกับสีน้ำเงินมา
สีน้ำตาลหอนเลย
จัดการเลยครับโหวตสีขาวเลยครับ เชื่อผม เชื่อในตัวผมโหวตสีขาว กดไปแล้วกดถูกไปเลยครับ
80
เราสีแดงคือหอนนะ
ผมไม่กดดันคุณครับเหลือเวลาอีก60
สีขาวสีขาวแต่ผมโหวตสีแดงคุณหอนไหม
70 วิ
อะไรนะพูดแบบ
ถ้าผมโหวตสีแดงคุณหอนไหมแบบว่าแลกกับชัยชนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นเราหอนให้ฟังได้นะ
เออเฮ้ย
ก็มาดิครับ
เออ
จบครับเขาเรียกว่า
ขาวไม่บอกไปว่าสแกนกับสีน้ำเงิน
เอาอ่ะสีขาวเอาเทหมดหน้าตักอ่ะ
ก็บอกแล้วอ่ะก็บอกไปแล้วอ่ะว่าทำไมไม่บอกหรอว่าไปทำอะไรกับสีน้ำเงินมาก็ไม่พูดอ่ะ
แล้วทำไมสีขาวไม่บอกว่าสแกนกับสีน้ำเงิน